ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับยังมีกลุ่มนักข่าวพลเมืองที่เขาลงพื้นที่ไปรายงานสถานการณ์แล้วก็ไปช่วยประสานความร่วมมือช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยครับ นักข่าวพลเมืองไทย PBS รายงานเข้ามาบอกว่าตัวเมืองเชียงรายวันนี้น้ำกกลดลงต่อเนื่องแต่ก็ยังท่วมในชุมชนตามตรอกแล้วก็ซอยในพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่นะครับอย่างที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมีทีมอาสาจากมูลนิธิกระจกเงาจังหวัดเชียงรายก็ไปจัดตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือและก็คอยประสานงานในพื้นที่เตรียมความพร้อมฟื้นฟูหลังจากน้ำลดแล้วครับ
ศูนย์นี้นะครับที่ตั้งอยู่เนี่ยเราคิดว่าจะใช้เป็น center นะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็ระดมสิ่งของเข้ามานะครับ อย่างที่เห็นนี่วันนี้เราตั้งมาไม่ถึงครึ่งวันนะครับ ก็เริ่มมีประชาชนเนี่ยได้นำสิ่งของเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เพื่อจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างนี้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดพวกผงซักฟอกนะครับ ที่เราจะใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือของชาวบ้านในการ ทำความสะอาดบ้านเพื่อให้เขากลับเข้าไปอยู่ในที่พักอาศัยอย่างสะอาดนะครับ
ส่วนที่บ้านศพกกอำเภอเชียงแสนเครือข่ายนักข่าวพลเมืองรายงานเข้ามาบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำโขงลดลงต่อเนื่องนะครับคาดการณ์กันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติหากน้ำโขงไม่หนุนเพิ่ม ส่วนที่บ้านหัวเวียงตำบลเวียงอำเภอเชียงของน้ำโขงเข้าท่วมตั้งแต่บ้านหัวเวียงถึงบ้านวัดหลวงระยะทางกว่า2 กิโลเมตรด้วยกันนักข่าวพลเมืองคุณอนิรุตติคำวันดีรายงานเข้ามาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบแล้วโดยเฉพาะน้ำประปาที่ใช้การไม่ได้แล้วนะครับ
บ้านเรือนของประชาชนรวมถึงพื้นที่ศูนย์ราชการต่างๆที่อยู่ติดแม่น้ำอาทิเช่นตม.ศุลกากรต่างๆนะครับก็จะได้รับความเสียหายรวมไปถึงบริเวณของ เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำนะครับของการประปา นะครับก็เมื่อวานนะครับก็ได้รับความเสียหายเช่นกันก็คือเครื่องสูบน้ำมันสูงขึ้นมาแพสูบน้ำสูงขึ้นมาทำให้ เครื่องสูบน้ำพังนะครับจนเมื่อวานนะครับก็คืออำเภอเชียงของก็ในพื้นที่ก็คือไม่มีน้ำใช้นะครับโดยรวมสถานการณ์วันนี้นะครับเรียกว่าดีขึ้นนะครับก็คือไม่มีฝนตกลงมานะครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าก็ยังรอลุ้นต่อไปว่าพายุลูกใหม่จะเข้ามาหรือเปล่านะครับ
หากคุณผู้ชมที่อยากติดตามสถานการณ์น้ำนะครับสามารถติดตามผ่านแอปพลิเคชัน C-Site และหากคุณผู้ชมเป็นผู้ประสบภัยด้วยตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นะครับหรือว่ากรอกข้อมูลพิกัดบนหน้าจอที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยคุณผู้ชมสแกนเข้าไปก็สามารถแจ้งพิกัดมาได้ว่าคุณผู้ชม ติดน้ำอยู่ที่ไหนน้ำท่วมอยู่ในพื้นที่ไหนอยากให้การช่วยเหลืออย่างไรก็สแกนมานะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายนักข่าวพลเมืองของเราคอยตอบอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ